จ้าเอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะ ได้เวลาปลุกน้องนเพชรกันแล้ว ก็เลยอัด Socialcam ซะหน่อย ให้เขากินนมไปตั้งแต่ตอนประมาณสามทุ่มกว่าค่ะ จริงๆแล้วก็อยากให้กินทุกประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงปุ๊บก็จะให้กินแล้วล่ะ แต่ว่าแบบบางทีก็ทำโน่นทำนี่อยู่ ก็ไม่ควรเกินสามชั่วโมงหมอบอกนะคะ นี่ก็ได้เวลาปลุก เพราะว่าที่บอกได้เวลาปลุกเพราะว่าเขาเป็นคนตื่นยากมาก หลับง่าย ตื่นยาก ไม่ร้องไห้ ได้ยินเสียงร้องไห้แค่สองตอนคือตอนอาบน้ำเนาะ อาบน้ำเด็กเป็นทุกคนอยู่แล้วนะคะ อาบน้ำแล้วก็ตอนเช็ดก้นเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างงี้ ใจเย็นๆเขาก็ร้อง ตอนแพมเพิร์สไม่ ตอนแพมเพิร์สจะแค่แบบ เอ๊ะ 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 อย่างเงี้ย แต่ว่าตอน เอ่อ อาบน้ำจะอูแวแวแวเลยนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาร้องไห้หน่อย ตอนร้องไห้นานหน่อยตอนที่แบบอาบน้ำ เพราะว่าอยากให้เขาร้องไห้บ้างนะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็ถ้าเวลาเขาตื่นเองอะ่ะ เขาจะแค่แบบบิดขี้เกียจ แล้วก็ทำเสียงอืดอย่างเงี้ย แล้วก็จะบิดขี้เกียจ แล้วก็พอเราเห็นว่าเขาบิดขี้เกียจใช่ไหม แล้วก็เข้าไปเล่นกับเขา ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เขาก็จะลืมตาขึ้นมา ทำตาแป๊วๆ แล้วก็ยิ้ม อะไรอย่างเงี้ย นะ ให้ดูหน้าน้องน้ำเพชรแล้วกัน <laughs> option นะคะ option เขาเป็นสีที่คุณพ่อเขาชอบ พินเขาชอบสีชมพูค่ะ ก็ ก็พยายามที่จะใช้ของที่มันเป็นสีฟ้าสลับกับสีชมพูนะ พ่อเขาชอบก็ ก็ปล่อยไปละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรก็น่ารักดี วันนี้ไป วันนี้ไปซื้อแอบแวบออกไปซื้อ เอ่อ ซื้อของให้น้องนิดนึงนะคะ ที่โรบินสัน โรบินสันแอร์พอร์ตที่เชียงใหม่ ก็จะมีชุด มินนี่ มินนี่เมาส์กับมิกกี้เมาส์ คุณพ่อเขาจะหยิบมินนี่เมาส์ยกเซตให้ได้เลยอะ คือมันน่ารักกว่าไง ก็บอกว่าเอ้ย มันออกตัวเกินไปมั้ง อะไรอย่างเงี้ย มัน <laughs> ออกตัวว่าเป็นเด็กผู้หญิงเกินไปมั้ง อะไรอย่างงี้ ก็วางทันนะคะ ก็เลยไปซื้ออย่างอื่น ซื้ออย่างอื่นก็ดูให้มันลาย ลายมันแมน แต่ว่าสีอ่อนหวาน อะไรอย่างงี้ <laughs> แบบลายสมมติเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ ก็เป็นสัตว์เสือ รูปเสืออย่างเงี้ย ลายเสือใช่ไหม ลายเสือ ลายยีราฟ แต่เลือกสีก็สีชมพู สีเหลือง อะไรอย่างเงี้ย ไม่หยิบสีฟ้าเลย นี่แหละคุณพ่อเขา เดี๋ยวได้เวลาปลุกแล้วเนาะ จะปลุกให้ดูไหม ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น พยายามเอาสำลีแบบเย็นๆ ลูบหน้าลูบตาเขานะ เขาก็จะแค่แบบลืมตาขึ้นมาแล้วก็หน้าคิ้วขมวดแล้วก็หาวบิดขี้เกียจ แค่นี้เดี๋ยวนี้บิดขี้เกียจละยำมัมมัมมัมอู้ ตื่นได้แล้ว ชอบนอนเงยหน้าอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ มีหนุนหลังอยู่แล้ว หนุนตรงคออยู่แล้วนะคะ เขาชอบหงายเหมือนพ่อเขา พ่อเขาชอบนอนหงายอย่างเงี้ย ตื่นนะ ตื่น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  ตื่น ปกติจะห่อตัวเขานะคะ แต่ว่าอันนี้ตอนกลางวันก็นี่เลย มาแล้วคุณพ่อ อ่ะ Socialcam อยู่ คุณพ่อบอกไม่ออกกล้องนะคะ ตื่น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  ไม่ตื่น เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายสุดๆ อืม คุณพ่อเขาใส่เสื้อสีม่วงเห็นไหม สีม่วง
หอมจัง
มีมีทุกสีนะคะ เดี๋ยวไปปลุกน้องกันละกัน เดี๋ยวอัดใหม่นะ
เฮ้ย <laughs>
บ๊ายบาย